สวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องครอบครัวตัวกลมพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ นี่ครับ เราจะมาทำคอนเทนต์แกะกล่องสุ่มให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้คือ กล่องสุ่มของแม่น้ำหนึ่งนะครับ ผมสั่งซื้อมาจากเพจนี้ อันนี้ก็คือกล่องสุ่มของเจ้ฟองเบียร์นะครับ ที่เพจนี้ อันนี้ของแม่น้ำหนึ่งราคา 199 บาทนะครับ อันนี้ของเจ้ฟองเบียร์ 299 บาท เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าข้างในมันจะเป็นอะไร หลายๆคนอาจสงสัยว่า ซื้อมาแล้วมันจะคุ้มไหม ผมก็สงสัยเหมือนกัน มันต้องพิสูจน์ครับ มาดูกันครับ เราจะเปิดของแม่น้ำหนึ่งก่อนนะครับ อ๋อ นี่ครับ มี ธูป อันหนึ่ง มีแผ่นทอง เหมือนกับแผ่นทองท้าวเวสสุวรรณนะครับ อันหนึ่ง แล้วก็มี เหรียญเหมือนเหรียญพระพิฆเนศนะครับ ข้างหน้าเป็นเศียรพ่อแก่ นะครับ อันนี้199นะครับนี่ ดู หมดแล้วมั้งครับ ต่อไปจะเปิดของ อันนี้ของเจ้ฟองเบียร์นะครับ เจ้าแม่ใบหวยทั้งนั้นเลยครับ ยิ่ง ใกล้วันหวยออกด้วย วันนี้วันที่30มกราคมนะครับ โอ้โห ของเจ้ฟองเบียร์ อันนี้299นะครับ ที่เหมือนกันก็จะมีธูป หนึ่งดอก แล้วก็ นี่ครับมี ผ้าผงอันหนึ่ง แล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ มี ผ้ายันผืนหนึ่ง อันนี้299นะครับ คุ้มไม่คุ้มก็ เพื่อนๆก็ดูเอานะครับ ใครที่สงสัยว่าสั่งมาแล้วจะเป็นยังไงไง นี่ครับผมพิสูจน์ให้แล้ว เดี๋ยวผมจะเอาธูปของแม่น้ำหนึ่งกับ เจ้ฟองเบียร์ไปจุด แล้วก็เอา ให้เพื่อนๆดูตรงท้ายคลิปนะครับใครที่เข้ามาติดตามก็ดูจนจบเดี๋ยวจะได้รู้ว่า จะได้หวยแม่นไหมครับงวดวันที่1กุมภาพันธ์นี่ครับ256 2565นะครับ อันนี้ เจ้ฟองเบียร์อันนี้ของแม่น้ำหนึ่ง นี่ครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันว่า เจ้าแม่ใบ้หวยอันไหนจะ แม่นกว่ากัน นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นงวดวันที่1กุมภาพันธ์ด้วยกันสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ นี่นะครับ อันนี้คือธูปของแม่น้ำหนึ่งนะครับ ชัดมาก นี่ครับ ลองลุ้นกันดูนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆอันข้างหน้านี่ของเพจเจ้ฟองเบียร์นะครับ ส่วนอันข้างหลังนั้นของแม่น้ำหนึ่ง นี่ครับ จะเห็นว่า จะมีซ้ำอยู่หนึ่งตัวนะครับ ใครอยากเอาไปเสี่ยงโชคก็ลองดูนะครับ สวัสดีครับ